ตามที่พระเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรัก ภัยอันตรายมาจากความรัก ก็คิดว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เพราะเรารักเราก็มีความกังวลเรามีความหวงแหน ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพลาดจากอารมณ์ที่เราต้องการเราก็มีทุกข์ จึงเข้ามาหาทางตัดความรักออกจากใจความรักที่มีความสำคัญก็คือความรักทางร่างกายทางรูป ไอ้ที่ตัดก็ตัดรูปตัวเดียว ถ้าเราไม่รักรูปสักอย่างทุกอย่างมันก็ไม่รัก คนก็มีรูป สัตว์ก็มีรูป ใช่ และวัตถุทั้งหลายต่างๆเครื่องประดับประดาต่างก็มีรูปผลที่สุดเรารักรูป ของอย่างเดียวกันแต่รูปสวยน้อยกว่ากันเราไม่ต้องการเราต้องการรูปที่สวยมาก ก็รวมความว่าการตัดจริงๆคือตัดรูปตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับท่านเมฆิยะ ว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปท่านตรัสกับพาหิยะนะ ตรัสกับพาหิยะว่าเธอจงอย่าสนใจในรูป เพียงแค่พระพุทธเจ้าตรัสคำเดียว ท่านพายะฟังแล้วบรรลุอรหัตผลพร้อมเป็นสมิทายาน ตอนนี้วิธีตัดในรูปทำยังไงเรามีกำลังบารมีอ่อนกับท่านพายะ จะฟังอย่างท่านสักกี่พันครั้งก็อาจจะไม่มีผลสำหรับเรา ก็ต้องหาหันหาเข้าไปหากรรมฐานก็สมถะภาวนา อันนี้กำลังของอนาคามีนี่ต้องทำถึงฌานสี่กำลังสูงมาก คือยึดกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน ตามที่กล่าวมานี้ เข้ามาตั้งเป็นพื้นฐานเป็นอารมณ์ เพื่อการยึด กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานนี่เอามาพร้อมกัน ให้เห็นว่าทุกส่วนของร่างกายของเราก็ดีของคนอื่นก็ดี ของสัตว์ก็ตามแม้แต่วัตถุธาตุต่างๆก็ตามมันเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ร่างกายของคนมีการปฏิบัติมีการบำรุงบำเรอได้ปรนเปรอได้ แต่ถ้าว่าถึงไงก็ตามก็ไม่พ้นความสกปรก วัตถุธาตุจะป้องกันระวังรักษายังไงก็ตามมันก็ไม่พ้นความสกปรก มองเห็นความสกปรกของร่างกายให้ชัด มองร่างกายคนอื่นอาจจะเห็นชัดน้อยกว่าร่างกายของเรา เห็นว่าในส่วนใดบ้างในร่างกายที่เต็มด้วยความสะอาดไม่มีเลย ต่อไปพิจารณาไปแล้วเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย เห็นทุกอย่างสกปรกเหมือนกับสุนัขเน่าบ้างเหมือนกับงูเน่าบ้าง เกิดความรังเกียจในร่างกายของเราถ้าเกิดความรังเกียจร่างกายของเรามันก็รังเกียจร่างกายคนอื่น ผลที่สุดเห็นคนก็เหมือนกับเห็นคนเน่า เห็นสัตว์ก็เหมือนเห็นสัตว์เน่า เห็นวัตถุต่างๆเราเห็นเป็นของสกปรกหมด อารมณ์นิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นก็ตัดอารมณ์รัก ขึ้นชื่อว่ารูปทุกอย่างอารมณ์ใจเราไม่ติด ทั้งนี้ก็ต้องบวกกับ กรรมฐานด้วยนะกับวิปัสสนาญาณด้วย ว่ารูปร่างของคนก็ดีของสัตว์ของคนก็ดีวัตถุก็ตามนอกจากมันจะเน่ามันจะเฟะแล้วมันจะสกปรกแล้ว ก็ไม่มีการทรงตัวมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวในสุดในเป็นวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน แล้วมองไปทีตามโลกอริยสัจ ว่ามันเต็มไปด้วยความทุกข์ มันไม่มีการทรงตัวมันสกปรกยังไม่พอมันทำให้เราเกิดทุกข์ทุกอย่าง กิจการงานทุกอย่างที่เราต้องทำเพราะทำเพราะรูปตัวเดียว ต้องหากินเพราะรูปต้องหาของใช้เพราะรูปต้องสร้างบ้านเรือนเพราะรูป ต้องหาหมอ ใช้ค่ายารักษาโรคเพราะรูปทั้งหมดมันมาทุกจากรูปหมด ในที่สุดอารมณ์ใจแล้วก็ตัดรูปทิ้งไป เด็ดขาดด้วยกำลังของเรื่องวิปัสสนาญาณคืออริยสัจ หลังจากนั้นพระอนาคามีนี่เป็นพระอนาคามีมรรคนะ ถึงแม้ว่าตัดรูปไปไม่จิตเฉยๆไปอุเบกขาในรูปก็ยังเป็นเป็นอนาคามีมรรคอยู่ยังไม่มีผล